โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นกันเบาๆนะครับมีปีไทยจะเล่นด้วยกันแล้วครับ
บ่อยครั้งที่คิดถึงเธอ บ่อยครั้งที่คิดเรื่องเธอ มันยังวนเวียนในหัวใจ มันคอยตอกย้ำที่เธอลับไป บ่อยครั้งที่พยายามจะไม่รู้ว่าไม่มีทางที่จะลืมเธอได้สักที ให้ลืมกี่ทีก็ลืมไม่ไหว เจ็บสุดท้ายก็เก็บ เก็บมันไว้ทุกอย่างแม้ไม่มีทางให้กลับไป ได้แต่จดจำวันที่ดีที่มีเธออยู่ในหัวใจ ต่อให้มันจะเจ็บเท่าไรแค่มีเธออยู่ในหัวใจ ก็บาดแผลในไว้ให้ดีไม่มีวันเลือนหายแม้ทรมานแค่ไหน ขอแค่ไม่ลืมเธอไปเท่านั้นพอ มันแสนจะทรมานอยู่กับการที่ไม่มีเธอและฉันต้องยืนให้ไหว หนึ่งใจก็อยากจะลืมแต่ใจก็ยังให้จำไว้ว่าฉันรักเธออยู่แล้ว ได้แต่จดจำวันที่ดีที่มีเธออยู่ในหัวใจ ต่อให้มันจะเจ็บเท่าไรแค่มีเธออยู่ในหัวใจ ก็บาดแผลในไว้ให้ดีไม่มีวันเลือนหายแม้ทรมานแค่ไหน ขอแค่ไม่ลืมเธอไปเท่านั้นพอจดจำวันที่ดี
ฝากถึงพี่ๆม สาม และพี่ๆม หก ทุกคนนะคะ หนูก็ขอให้พี่ๆม สาม และพี่ๆม หก ทุกคน ประสบความสำเร็จในเส้นทางใหม่ที่ตัวเองเลือกค่ะ
ค่ะ หนูก็ขอให้พี่ๆม สาม และม หก ทุกคน เจอสังคมที่ดีในเส้นทางใหม่ที่ตัวเองเลือกค่ะ
ขอให้โชคดีค่ะ
ขอให้โชคดีค่ะ
หนูขอให้พี่มีความสุขมากๆ กับที่เรียนใหม่นะคะ พี่ม สาม ที่กำลังจะเข้าเรียนใหม่ ขอให้พี่สอบติดด้วยนะคะ และพี่ม หก ที่กำลังจะไปเป็นพี่มหาลัย ขอให้พี่มีความสุขมากๆ ขอให้สนุกกับการเป็นพี่มหาลัยนะคะ
ก็ขอให้พวกพี่ๆมีความสุขและขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตครับ แล้วก็ขอให้ได้ที่เรียนต่อดีๆครับครับ
อย่างแรกนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆม สาม และพี่ๆม หก ที่จบการศึกษาในปีนี้ เลือกทางเดินใหม่ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในเส้นทางของตัวเอง และขอให้พี่ๆน้องๆทุกคนโชคดีค่ะ
ค่ะ ก็ขอให้น้องๆม สาม และพี่ๆม หก เติบโตในเส้นทางที่ตัวเองเลือก และขอให้มีความสุขในรั้วการศึกษาที่ตัวเองเลือก ขอให้โชคดีค่ะ
ถึงน้องๆม สาม และพี่ๆม หก นะคะ ก็จบแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จใน เส้นทางชีวิตที่เลือกนะคะ แล้วก็ขอให้โชคดีค่ะ
สำหรับหนูนะคะ หนูขอให้พี่พี่พี่ม หก แล้วก็น้องๆม สาม นะคะ ประสบความสำเร็จในทางที่เลือกนะคะ แล้วก็ขอให้ไปถึงฝันในฝันที่ตั้งไว้นะคะ ค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ม หก และน้องม สาม ที่กำลังจะจบปีการศึกษานี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับเส้นทางที่ตัวเองเลือก และขอให้ เติบโตในกระถางใบใหม่อย่างสวยงามค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้พี่ๆมีความสุขในรั้วมหาลัยนะคะ
คุณแม่ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนทุกคนที่จบในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามและปีที่หกนะคะ ก็ขอให้นักเรียนมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จไม่ว่าในเรื่องการเรียนเรื่องการทำงานก็ดีนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะทำอะไรก็ขอให้มีความอดทนตั้งใจนะคะ เพื่อความสำเร็จของเรานะคะ สุดท้ายนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็อย่าลืมมาเที่ยวโรงเรียนนะคะ เยี่ยมหาครูแม่แล้วก็เพื่อนๆด้วยนะคะ
Congratulation นะคะ ยินดีกับนักเรียนทุกคนด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นม สาม หรือม หก นะคะ ก็ ขอขอบคุณนะคะ ช่วงเวลาที่ดีที่มีให้กันนะคะ ถึงแม้ว่า มันจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะคะ แต่ก็ขอให้นักเรียนนะคะ โชคดีแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ ในชีวิตที่นักเรียนเลือกนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขในชีวิตมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะก็สำหรับลูกๆมสามและมหกนะครับก็ครูขอก็ขอให้เราถ้ามสามเนี่ยก็ขอให้ ไปเรียนต่อในที่ ที่เราชอบหรือว่าเรียนต่อที่นี่ก็ขอให้เรียนจบมหกได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็มีความสุขนะครับส่วนถ้ามหกถ้าทำงานก็ขอให้ได้งานดีๆหางานดีๆทำให้ได้นะครับแล้วก็ถ้าจะเรียนต่อก็ขอให้สอบติดมหาลัยเรียนมหาลัยแล้วก็หางานดีทำให้ได้นะครับเป็นไปได้ก็รับราชการเพื่อจะให้พ่อแม่เขาจะได้สบายนะครับผม สำหรับความในใจของครูก็มีประมาณนี้ครับ โชคดีครับลูกๆทุกคน
Congratulation แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามและนักเรียนชั้นระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทุกคนนะคะก็ขอให้ลูกๆที่จะไปทำงานแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการทำงานคนที่ตัดสินใจเรียนต่อไม่ว่าจะเรียนต่อที่ปากท่อพิทยาคมหรือว่าเรียนต่อมหาลัยก็ตามนะคะก็ขอให้ลูกประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าคิดถึงกันก็แวะเวียนกลับมาหากันที่โรงเรียนปากท่อพิทยาคมนะคะครูแม่ขวัญอยากจะบอกว่ารัก ลูกๆทุกคนนะคะ love love ค่ะ
ค่ะสวัสดีนักเรียนชั้นม สาม ม หก นะคะที่กำลังจะสำเร็จการศึกษานะคะคุณครูก็มีความรู้สึกนะคะยินดีกับนักเรียนทั้งม สาม และม หก นะคะซึ่งอาจจะได้จากโรงเรียนปากท่อพิทยาคมไปบางคนอาจจะเรียนต่อที่นี่บางคนอาจจะต้องไปเริ่มต้นการเรียนใหม่ในระบบมหาลัยคุณครูก็ขอให้ประสบการณ์ดีๆที่โรงเรียนปากท่อพิทยาคมนะคะได้หล่อหลอมและก็ทำให้นักเรียนมีทักษะที่ดีในการใช้ชีวิตในอนาคตนะคะคุณครูรู้สึกโชคดีมากนะคะที่ได้มาเจอกับนักเรียน ทุกคนเลยนะคะ จากที่คุณครูสอนมา คุณครูรู้สึกว่านักเรียนมีน้ำใจและช่วยเหลือคุณครูอย่างดีและก็คุณครูอยากจะฝากข้อคิดสุดท้ายนะคะก็คือถ้าเราตั้งใจทำอะไรแล้วสิ่งนั้นย่อมสำเร็จเสมอค่ะ
สำหรับครูนะคะขอให้นักเรียนชั้นม สาม และม หก ที่รักทุกคนนะคะ เมื่อก้าวผ่านรั้วเหลืองดำของเราไปแล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา ไม่ว่าอนาคตข้างหน้ามันจะเป็นอย่างไรขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูกๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ ปีนี้แม่โชคดีมากๆเลยที่แบบได้ดูแลเด็กๆทุกๆคนนะคะ ตอนเราเข้ามาเรามีกันมากกว่านี้ แต่ว่าเราก็ดูแลกันตอนนี้เหลือ สามสิบเอ็ด คนทั้งหมดในห้องนะคะ ที่จะจบพร้อมกันในรุ่นนี้ ก็คือลูกๆทุกคนน่ารักมากๆ แล้วก็ช่วยงานช่วยช่วยทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ เออไม่รู้ว่าถ้าลูกๆจบไปแล้วเนี่ยจะได้จะได้ลูกใหม่ที่น่ารักแบบนี้ไหมนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็อย่าลืมคุณแม่นะมาเยี่ยมกันบ้างนะคะ ไม่สวยเลยอะ <laughs>
อ่าก็ สวัสดีครับก็ คุณพ่อก็ขออวยพรนะครับให้ลูกๆที่กำลังจะจบ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และปีที่หกนะครับก็ขอให้ลูกๆนะครับ ได้ที่ศึกษาต่อสมดังปรารถนานะครับไม่ว่าจะเป็นม สาม หรือม หก นะม หก จะไปต่อปริญญาม สาม จะไปต่อสายอาชีพหรือสายตรงนะครับจะไปต่อที่อื่นหรือต่อที่เรานะครูพ่อก็ขออวยพรให้ทุกทุกทุกคนโชคดี นะครับส่วนใครที่จะไปทำงานก็ให้มีความประสบ ประสบผลสำเร็จกับอาชีพของตนเองนะครับ ก็รักนะครับรัก รักและเป็นห่วงเสมอนะครับจากใจสุภาพบุรุษตานคู่นะ สีเหลืองดำมันอยู่ในใจตลอดครับ เป็นที่ไหนเราก็ยังเป็นลูกศิษย์เป็นครูกันนะครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
ก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนชั้นม สาม และม หก ทุกคนที่จบการศึกษาจากโรงเรียนปากท่อพิทยาคมนะคะ ก็ต่อจากนี้ก็ขอให้นักเรียนนำวิชาความรู้รวมไปถึงประสบการณ์ต่างๆ ที่ได้ในระหว่างที่อยู่ในรั้วเหลืองดำนะคะ ไปใช้ในการดำเนินชีวิตต่อจากนี้ไม่ว่าใครที่จะเลือกเส้นทางการศึกษาต่อหรือว่าการประกอบอาชีพ ก็ขอให้นักเรียนนะคะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจอดทนนะคะ สู้ๆเพื่ออนาคตของตัวเอง แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับเส้นทางที่ตัวเองเลือกค่ะ
สวัสดีครับ นักเรียนชั้นม สาม และม หก ที่รักทุกคน ครูรู้สึกดีใจและก็ภูมิใจกับนักเรียน ที่กำลังจะ จบหลักสูตรในระดับชั้นม สาม และนักเรียนที่กำลังสำเร็จการศึกษาของโรงเรียนในระดับชั้นม หก นะครับ สิ่งที่จะฝาก นักเรียนไปใน ครั้งนี้ก็คือขอให้นักเรียนมีความตั้งใจและเห็นความสำคัญของการศึกษา ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับนักเรียน ทั้งในด้านการประกอบอาชีพ และในเรื่องของการศึกษาต่อนะครับ ทั้งนี้ขออวยพรให้เด็กๆทุกคนประสบความสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกคนครับ ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะในส่วนของรองก็ ก่อนอื่นที่จะพูดถึงลูกๆม สาม แล้วก็ม หก ที่จะสำเร็จการศึกษาในปีนี้นะคะรองก็ อยากจะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ ทั้ง หกห้องนะคะหรือหกครอบครัวที่ได้ดูแลลูกๆนะคะทั้ง หกห้อง กับรองแล้วก็ท่านผู้อำนวยการนะคะแล้วก็ทุกๆคนที่ได้ดูแล ลูกๆนะคะจนมาถึงวันนี้นะคะ จะใช้คำว่าวันสุดท้ายสำหรับกิจกรรม ก็ได้นะคะรองก็รู้สึก ภูมิใจนะคะแล้วก็ดีใจที่เห็นลูกๆนะคะได้สำเร็จการศึกษาถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ น้องม สาม นะคะสามปีที่ได้อยู่ที่นี่นะคะรองก็รู้สึกดีใจที่ว่าหนูสามารถสำเร็จการศึกษาในภาคบังคับได้นะคะถือว่าเก่งมากแล้วก็ส่วนในรุ่นพี่นะคะม หก นะคะก็ชื่นชมสำหรับปีนี้นะคะแล้วก็ดีใจนะคะแล้วก็ จะใช้คำว่าเสียใจแล้วก็เสียดายด้วยนะคะที่ว่า พี่ๆม หก ปีนี้ ลองประทับใจนะคะ มากเลยก็คือเป็นทั้ง ลูกปากท่อนะคะที่ลองเห็น ในมุมความเป็นผู้นำนะคะที่ดี นะคะประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแล้วก็ฝากเรื่องดีๆไว้ให้กับ โรงเรียนปากท่อพิทยาคมนะคะดังนั้น ลองก็อยากจะอวยพรทั้งม สาม แล้วก็ม หก นะคะว่าก็ขอให้ลูกๆโชคดีนะคะลองก็ยินดีต้อนรับลูกๆเสมอนะคะเพราะฉะนั้นก็ด้วยรักแล้วก็คิดถึงลูกๆเสมอนะคะก็ฝากเอาไว้ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีลูกๆนักเรียนชั้นม หก และม สาม ทุกคนที่กำลังจะจบ การศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ในโอกาสนี้ผอ.ก็ขออวยพรให้พวกเราทุกคนได้ไปตามทางที่พวกเราได้มุ่งหวังไว้ประสบความสำเร็จตามที่เราได้ใฝ่ฝัน แต่สิ่งที่ผอ.ได้อวยพรไปจะไม่เกิดขึ้นเลย หากเราได้ละเลยหน้าที่นะคะ แล้วก็ละทิ้งการพัฒนาตนเองดังนั้นผอ.ก็อยากจะฝากข้อคิดเล็กๆน้อยๆว่าผู้ที่จะประสบความสำเร็จ ในชีวิตนี้จะต้องมีสี่ข้อนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งต้องเป็นผู้ที่วางแผนชีวิตของตนเองกำหนดเป้าหมายว่าเราต้องการอะไร ต้องการที่จะเป็นอะไร ต้องการที่จะทำอะไร และวางแผนตามนั้น ข้อที่สองต้องเป็นผู้ที่อดทนมุ่งมั่นที่จะทำงานนั้นให้สำเร็จ ถึงแม้ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาต่างๆก็ตาม สาม ต้องเป็นผู้ที่สร้างโอกาสให้ตนเอง ไม่รอที่จะให้โอกาสมาหาเรา และข้อสุดท้ายเป็นข้อที่สำคัญที่สุดก็คือจะต้องเป็นผู้ที่พัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ เพื่อที่เราจะได้ทันโลก ทันยุคสมัย ในโอกาสนี้ผอ.ก็ขอให้พวกเราทุกคนโชคดีค่ะ
ดีมากครับ ผมเรียนที่นี่มาหกปีครับผมรู้สึกว่าที่โรงเรียนนี้มีอะไรหลายอย่างเลยครับ ใช่ครับและอันนี้ผมจะพาไปทัวร์ปากท่อพิทยาคมนะครับ
นี่คือทำนองแห่งความหลังระหว่างเรา ได้ยินเมื่อไร ยิ่งนึกถึงวันเก่า นานนานแค่ไหน แต่เพลงนี้ของเรา ยังทุ่มอยู่ในใจ เพลงแห่งความรักที่เธอร้องเป็นอย่างไร วันที่เงียบเหงาเธอจะคิดถึงเพลงของใคร ตั้งแต่จากกัน วันนี้เธอเป็นไง ฉันอยากจะรู้เมื่อนาฬิกามันไม่เคยขี้เกียจเดินและวันเวลาเธอไม่ทุกทุกสิ่งเปลี่ยนไปแต่ความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้ ยังคงมี
นี่นี่สามปีแล้วนะ ที่เราอยู่ด้วยกันมา แต่ว่าบางคนก็หกปีแล้วแหละ ต่อให้จะเป็นสามปี หรือว่าหกปี แต่ว่าชีวิตมปลายหรือว่ามต้นของเราเนี่ย มันก็มีแค่ครั้งเดียวนะ ซึ่งก็จะบอกได้ว่าสามปีที่ผ่านมาเนี่ย เราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ว่าดีบ้าง หรือว่าเรื่องที่ไม่ดีบ้าง ซึ่งเราก็พยายามกันทุกครั้ง และผ่านมาด้วยกันได้นะ และเราหวังว่าเธอจะจดจำเราในทุกความทรงจำตลอดระยะเวลาที่ผ่านสามปีด้วยกันมานะ คือเราดีใจมากที่ได้เจอกันที่โรงเรียนนี้ ขอบคุณโรงเรียนนะ ที่ทำให้เราได้พบกัน แล้วก็สุดท้ายนี้ ขอให้พวกเธอทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิต ขอให้ตลอดระยะเวลาที่เราอยู่ด้วยกันมา เป็นเพียงความฝันอันแสนสวยงามนะ
วันที่ความฝันมันไม่เห็นเป็นอย่างใจ กระเจิดกระเจิงผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนไปกันใหญ่ เพียงแต่อย่างน้อยฉันก็ยังชื่นใจ ที่เคยมีเธอกันนาฬิกามันไม่เคยขี้เกียจเดินและวันเวลาเธอไม่ทุกทุกสิ่งเปลี่ยนไปแต่ความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้ ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาอ้างว้างที่ไร ในใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไร หัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ้มในใจ ต่อให้เราไม่พบไม่เจอเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ้ม ในใจ
สวัสดีนักเรียนชั้นม หกทับหนึ่งโรงเรียนปากท่อพิทยาคมทุกคนนะคะ ยังจำครูหญิงได้อยู่นะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันสำคัญของนักเรียนนะคะเป็นวันที่นักเรียน จบการศึกษานะคะมัธยมศึกษาปีที่หก เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยแล้วนะคะ สำหรับตัวครูนั้นนะคะเราได้ดูแลกันมาตั้งแต่ม สี่ เนาะ จนถึงม หก เทอมหนึ่ง ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานะคะ เจอเรื่องราวต่างๆมากมายทำให้เรา มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวัน สำหรับนักเรียนชั้นม หกทับหนึ่งทุกคนนะคะถือว่าเป็นเด็กนักเรียนที่น่ารัก น่ารักมากๆนะคะ ถึงนักเรียนจะหัวดื้อไปบ้างนิดหน่อย แต่ครูก็เชื่อนะคะว่า โดยส่วนตัวของนักเรียนเป็นคนที่น่ารักอยู่แล้วนะคะ ว่ากล่าวตักเตือนกันก็ไม่โกรธ ช่วยเหลือมีน้ำใจกับคุณครูแล้วก็เพื่อนๆร่วมงานทุกคน ครูก็ขอให้นักเรียนรักษาความดีตรงนี้เอาไว้นะคะ สำหรับในวันนี้ถึงครูจะไม่ได้ไปร่วมงานสำคัญของนักเรียนแต่ครูก็ส่งแรงเชียร์แรงใจนะคะไปให้นักเรียนทุกคน ครูขออวยพรให้นักเรียนทุกคนนะคะ จงมีแต่ความสุขประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง ขอให้นักเรียน จงตั้งใจนะคะแล้วก็มุ่งมั่นพยายามอดทน ให้นักเรียนได้ประสบความสำเร็จ สิ่งใดที่ผ่านมา ที่นักเรียนคิดว่ามันไม่ดีนักเรียนก็จดจำไว้แล้วก็อย่าไปทำมันอีก แล้วก็ทำแต่สิ่งดีๆสร้างสรรค์ ผลงานนะคะแล้วก็ เรียนให้จบ ในสิ่งที่นักเรียนเลือกนะคะ ก็ดูแลสุขภาพด้วยที่สำคัญดูแลสุขภาพร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยนะคะ ยังไงก็ อย่าลืมคิดถึงครูหญิงนะคะ มีปัญหา หรืออยากจะปรึกษา นะคะเรื่องเรียนหรือว่าเรื่องส่วนตัวยังไงก็ก็ติดต่อครูหญิงมาได้นะคะถึงแม้เราจะไกลกันแต่หัวใจเราใกล้กันนะคะ โอเคค่ะโชคดีทุกคนค่ะบ๊ายบาย
มันมีเรื่องราวมากมายที่เจอผ่านเรื่องร้ายและดีกับเธอฉันโชคดีที่มีเราอยู่ข้างๆกันมีแค่ครั้งเดียวของชีวิต
โอ้ โอ้ย โอ้ยโอ้ย กลัวไม่ได้วะเอาใหม่ได้ปะ เอาไปเอาไป
มองย้อนมาที่เดิม ที่ที่เราเคยอยู่ ก็รู้
แต่จดจำวันที่ดีที่มีเธออยู่ในหัวใจ ต่อให้มันจะเจ็บเท่าไรแค่มีเธออยู่ในหัวใจ
มาเลยสวัสดีครับ คุณชื่ออะไรครับ